ระลึกนึกถึง พ่อแม่ที่ ล่วงไปแล้ว ก็พอดีกับมาถือกับวันพระกับถือ อุโบสถสามัคคีอีก สวดถอดสวดถอนสีมาอีกโอ้ได้งานหลายมื้อนี้ พระเจ้าประสงค์ก็เสียสละมากก็ได้งานหลายคุ้มค่าสัตหะมาอยู่ โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ทางการ ต่างโบสถ์ก็ยากแต่นี่ก็เป็นหลังสะก้อน คน เราก็ให้ทางพระผู้ใหญ่ทั้งในกรุงเทพคนนี้ ตามพวกเขาเจ้าว่าพวกเฮ็ดหนังสือเฮ็ดนั่นเฮ็ดบัญชี เดี๋ยวนี้ลูกนิมิตก็ต้อง ใส่ แค่นิดพุ่นน่ะหินธรรมดาว่าเอาซ้ำ เห็นว่า ไม่หน่อยบาทเด้ เป็นเฮ็ดอยากเฮ็ด ง่ายๆรวดราดบ่ได้ เฮ็ดให้เพื่อบ่อยากให้คนไปสร้างแปลงหลายติ เพราะฉะนั้นอันใดที่เป็นศาลาก็คือมันก้อนก็แล้วตัวมันน้อมเฮ็ดเป็นอุโบสถเลย อเนกประสงค์ตัวหัน เฮ็ดแล้วดีๆก็มีแต่นกมาบวช เฮ็ดสูงๆไว้ มีแต่นกพิราบมาบวช <laughs> ของกูของกูอยู่หัน หาคนที่บวชก็บ่มี ลอยหลอไปแล้ว <coughs> ติดท้องผักลูกนิมิตก็บอกคือบ้านก้อเมื่อวาน เออ เฮ็ดยากทางยากแล้วก็พากันมาบวชแน่สละ เดือนสองเดือนแน่พอได้มีความรู้แน่ รสชาติของการบวชมันเป็นจังได ตัว เออ <coughs> มาศึกษาวัดต่างๆก็เน้นหนักภาคปฏิบัตินี่ละ ว่าเน้นหนักอันอื่นดอก ไปท่องไปสวดหลายๆหนังสือมาหลายๆก็กองไว้หันแจมจุ่มกุ้มอยู่หัน ก็เตือนเราตัวให้มีสติจักน้อย ธรรมะอยู่ในตู้ไหนแต่สู้ธรรมะอยู่ในใจไม่ได้ ท่องในไปตลกจบหมด แต่ว่าอยากว่าสมาธิเป็นจังได สวรรค์เป็นจังได นรกเป็นจังไดแต่เด้บัด อยากให้หู้สวรรค์อยากให้หู้นรกสวรรค์ในอกนรกในใจ เพิ่นว่าว่าให้ไปขุดหาหมอนรกใต้ดินเด้ เพิ่นว่าได้ไปให้ไปเหาะหาสวรรค์อยู่บนฟ้าบนอากาศเด้ สวรรค์ในอกนรกในใจท่องมึงรู้ ในอกในใจเฮามีสวรรค์หรือมีนรก โดยเฉพาะมื้อนี้วันศีล เหตุจังไดรักษาศีลบัดนี้ เว้ากันดูดูคุยกันดูดูเต เว้าบ่เศร้าหาเพิ่นเอาบ่ได้เปิดผู้ไม่ความเว้าแห่งหลายก็เตือนตนได้ไหม ตนเตือนตนไม่ได้ใครเล่าจะเตือน นั่น อันตรวจสอบตนเองบ่มีปัญหาหลายปานใดก็บ่มีปัญหา อันไป ตรวจสอบผู้อื่นไปเบิ่งผู้อื่นไปแง่งผู้อื่นก็อยู่สองคนก็มีปัญหา เจ้าบ่สวดมนต์เจ้าบ่นั่งสมาธิ เห็นว่าหาเรื่องทะเลาะกันแล้ว เตือนเตือนตนเองไว้ปากเสียศีลไว้ตีนตกต้นไม้ นี่ก็ที่ว่าหลวงปู่คือเก่าเราบ่อยมานั่งมาจมรถสิว่าอีกแล้วที่บัด <laughs> เฮ้ยกันมาบอกว่าว่าหลวงปู่บ่เทศเด้บัดนี่ บ่เว้าหลายหรอก เฮ็ดหลายๆคือกินข้าวนี่แหม อยากกินข้าวอยากกินข้าวอยากกินข้าวจมหมดมือเท่ากันมันสิอิ่มบ่ล่ะ นั่นภาคจมนี่เนี่ย เป็นผู้ประจมเฮ้ยเห็นพระเขาฟาดลงไปรถแล้วก้อนหมูซ้ำไปจ้อยแน่ ง่ายว่าสัน คนเขาชอบยง คนเรามักยุ่งเรื่องยงยงพระเหตุ อ่า มันสร้างเนี่ยสร้าง อันนั้นมันจะกับโยมไป นั่นอยู่บอกว่าให้ไปเตือนเนี่ยเด้อ ก็เจ้ามาทำบุญก็เจ้าให้แย่งญาติกันใส่บาตร ให้ใส่แต่ผู้เจ้าอยู่ไกลๆบ่เคยมาผู้เคยมาเคยใส่ก็ญาติแย่กัน พระเจ้าพระสงฆ์วัดได้รับองค์พระเคนกับบาปอีก ลูกไก่มันได้พ่อน้อยบ่ได้ใส่แย่กันบ่ได้โอ้ ถ้าทำบาปตัวหัน ฮะ มาทำบุญนะทำถามตนแม่นั่งพระเจ้าก็เป็นแถวก็นั่งอยู่ก็นั่งรับตาที่ แนวมันสิดีปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากเสียบ้าง แต่นั่งทำบุญก็แค่นั้นเด้ฉันบ่เห็นทั้งท่านบ่ได้ทำเด้บ่ปิดหูปิดตาเห็นนั่นเห็นนี่โอ้ยผู้นั้นใส่หน่อยผู้นี้ใส่หลายผู้นั้นมีขนมใส่คนนี้บ่มีขนมใส่เพ่งเล่งไปอีกแล้ว มันบ่รับบ่ปิดตา ก็เตือนแล้วเด้ผู้เจ้ามา ปลอดให้หู้หูจักบ่ล่ะ โรคโควิดนั่นน่ะ หืมทุนลังคนก็บ่ทันเปิดออกอีกตัวเพิ่น นั่งปิดไว้จนย่านตายมันจะเห็นว่าสวรรค์น่ะ มาผลนิพพานอยู่ฟากฟ้าตายสวรรค์อยู่ฟากฟ้าตายตัว เขาเกิดมาแล้วต้องตายทั้งหัวมันเถาะ เฮ้ย เขาบ่ได้สอน ว่าแต่นี่เขาบอกว่าปิดไว้ป้องกันตัว เห็นว่าพวกเศรษฐีมาขอเงินน้ำข้นบ่มีปัญญา <laughs> สร้างโรงงาน ดัดแปลงแนวนั้นดัดแปลงแนวนี้สีนั้นป้องกันได้สีนี้ป้องกันบ่ได้ทำแบบนั้นป้องกันได้ทำแบบนี้ป้องกันบ่ได้เสียแต่แท้เด้บัด บัดพระพุทธเจ้าสอนบ่เสีย เสียผู้ใดล่ะสูฮะผู้ใดว่าเขา ผู้ใดพาเฮ็ดเขา คือบอกเอาเพิ่มเข้าไปอีกจักน้อยนี่ให้มันถึงใจคนโง่เขาก็ว่าไปดิ ว่ามีปัญญาปฏิวัติหรอมีปัญญาเถียงกิเลสหรอ งูเงาเต่าตุนก็เพราะปนั้น พอกันแน่งภาคปฏิบัติที่มีสติปัญญาก็บ่เอา <coughs> วันสำคัญของพ่อแม่พ่อแม่เป็น ด้วยมีบุญกุศลวาสนาบารมีสิเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอยู่บันไดก็ให้ความสะดวก เห็นว่า เหตุวันเกิดของคนตะกอน กันฝนบ่ตกแต่ย่ำและ ย่ำก่อนงาน แล้วงานกับฝนตกแล้วเด้ ความแสดงความ ร่มเย็น ก็คือทั้งโลกแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปมาได้ก็ร่มเย็นอยู่บ้านหันเป็นตัว นี่ผู้มีบุญกุศลเด้ พ่อแม่ที่มีบุญกุศล พอแต่งานแล้วกันฝนบ่ตกติดก่อนงานกับเฝ้าเก็บของเด้อกันว่าแต่ลมพัดเต้นเด้ว่าซั่นกันโอ้ย เฝ้าเก็บรถแดดจังได้กันบ่เฝ้าเก็บลมมากอู้ตกกระปวกอีก ล่างก็บ่ได้ นั่น ต้องพร้อม ปกติก็เป็นจังซั่น ที่ได้เคยอยู่มาเหตุมาทำมา บุญบารมี ของเพิ่นเป็นจังซั่นผู้มีบุญหลาย ออกตนญาติโยมวัดสาขาพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งหลาย แต่เดี๋ยวนี้พูนไปหาอาจารย์โสภาพ พระเจ้าพระสงฆ์แต่ละร้อยสองร้อย เข้าพรรษา ตอบน้อยๆซ้ำตัว ผู้ใดอยากเฮ็ดอยากอยู่ก็มาเฮ็ดเอาน้อยๆ พอได้นอนซ้ำเฮ็ดกระตอบนั่ง นั่น ก็ได้ย่ำพระย่ำออกตนญาติโยมอยู่นี่แล้ว เข้าพรรษาละนั่นแล้วก็พยายามแรงเฮ็ดข้อวัดปฏิบัติให้เคร่งครัด พออดก็อดไปแน่นี่มันยุง นั่น บอกว่าใส่บาตรแล้วก็พ่อสันแล้วก็ปิดบาตรออกมานั่งรอด ว่าเอา <laughs> โปรดโยมหรือว่าสิ โอ้ยไปมาโปรดกิเลสหรือว่ามันโปรดโยม เอาผู้ใดเจียดในพระก็ผู้นั้นเป็นบาปตัวมาทำบุญไหมโอ้ยบ่ได้ใส่บาตร ทำบุญ บ่ได้ใส่บาตรโอ้ยบ่ได้ทำบาปก็วางสันติ ไปหาญาติกัน มันบอกคือตะกอนอ้อมบ้านสองบ้านสามบ้านมัน หนองแดงหัวหนองบุกบะเขือหนองแซง ก็บ่ได้ ประแดกพ่อหอตัว
ต่อยอด
อืม อืม ยอดผ้าป่าสมทบทดตึก กรักฟอกไตห่วยคือเอามางานนี่งานวัดพระกุงเอามางานโรงพยาบาลก็ไปเว่าอยู่พุ่นตัว โอ้ยโรงพยาบาลตึกฟอกไตโรงพยาบาลศรีสมเด็จ ยอดจตุปัจจัย สามแสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบบาท งานยุพุ่นก็ไปว่ายุพุ่นก็จะก็จะมารับอยู่จะมางานร่วมกันสมกันฮะนี่ จะจะอยากอยากจะอยากจะเปิดเผยแต่แท้ เปิดเผยว่าถูกสถานที่แต่มาบอกอยู่นี่หลวงพ่อยึดเอาเขาเนมัดมันจะว่าจังไดก็เครียดอีกตัวบัด เนี่ย ยึดเอาตัวมาบอกอยู่นี่ไหม นั่น มีปัญญาก็ว่าเป็นงานอยู่เขาก็จะมารับหลวงปู่รับเท่าใดไปรับผ้าป่าอยู่โรงพยาบาล นั่น ก็บอกว่า แล้วงานอยู่นี่ก็จังไป บ่ให้เกิน เก้าโมงดอกว่าซั่นดอก ก็บ่เอาพระ ไปหลายองค์ดอก สักสี่องค์ห้าองค์ก็ได้ อันนี้ ของโรงพยาบาลเด้ของอยู่นี่ได้ฮะนี่ มีบ่ บ่มีทำ นั่นนั่นนั่น โอ้ย ช่วยการงานพ่อแม่เลยบ่ได้แล้วบัด พระยังมาหลายได้ยังแจกพระฮะนี่ จกเทศเอาติ <laughs> แล้วก็เห็นว่ามีแม่ขาวมัน เสียชีวิตมันนี่ เขาให้ตั้งไว้พุ่นละ หาวงแรงจะไปมาติกาก็ได้หรอก <coughs> ตั้งไว้บน สถานที่ แม่มพุ่น